สวัสดีครับ ก็ใกล้จะผ่านไปนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันสองวันที่ผ่านมาสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุระดับที่1นะครับพี่น้อง เป็นไงครับใจผมคิดว่าฝนก็ไม่มากเท่าไหร่เท่าที่คาดการไว้นะครับเหตุเพราะว่ามีเส้นหนาวเข้ามาปะทะซับไว้นะครับพี่น้อง หรือพี่น้องคิดว่ายังไงกันบ้างครับตามพื้นที่ต่างๆส่งข่าวกันได้เพราะบางคนนี่ก็ตกมากบางพื้นที่ก็ตกมากจนเบื่อแล้วเบื่อฝนบางพื้นที่ก็อยากจะได้ฝนแต่ก็ไม่ได้มากเท่าที่ตามที่คาดการไว้ก็ต่างคนก็ต่างพื้นที่มันก็ฝนตกไม่ทั่วฟ้าไม่เท่ากันก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับพอดีก็มีเส้นหนาวเข้ามาปะทะอยู่แต่ใจผมคิดว่าก็ไม่มากนะครับไม่หนักเท่าที่คาดการไว้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็จะมีพายุอีกลูกหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ ดูตามแท็กเส้นทางต่างๆก็คือวันที่ 12 13 แล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่งนะครับก็เป็นพายุเช่นกันก็จะมีประมาณวันที่ 17 16 17 อะไรประมาณนี้เอาไว้ใกล้ๆผมจะมาอัปเดตเส้นทางแล้วก็ความเป็นไปได้ของพายุให้ฟังนะครับ อัปเดตไปตอนนี้ก็ มันไม่ชัวร์ของไม่ชัวร์นี่ก็ผมก็ไม่ เอามาพูดนะครับเดี๋ยวไว้ยังไงผมจะรวบรวมข้อมูลมาให้พี่น้องได้ติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับพายุอีก2ลูกนะครับก็ซึ่งคาดหมายว่าก็ต้องมีอยู่แน่นอนนะครับณเวลาค่ำๆตอนนี้ครับหย่อมก็เข้าปกคลุมหย่อมลูกนี้ครับ ก็เหมือนชิมลางนะครับเข้ามาลูกแรกก่อนเข้าปกคลุมอ่าวไทยตอนบนแล้วก็คงจะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะฮะที่ภาคใต้ตอนบนแถวๆพื้นที่ประจวบหรือชุมพรอะไรประมาณนี้ครับพร้อมก็ลงทะเลอันดามันเข้าอ่าวมาตาบันประเทศเมียนมาไป แล้วก่อนเขาก็จะทวีกำลังแรง เป็นถึงไซโคลนก็เข้าถล่มอินเดียต่อไปหรือไม่นั้นก็สุดแล้วแต่วาสนาเอาที่สบายใจของภัยธรรมชาตินะครับพี่น้องเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเพราะมันผ่านพ้นประเทศไทยไปแล้วแต่ไอ้ที่ยังต่อเนื่องกับประเทศเราก็คือหย่อมนี้ก็จะมีผลกับเราต่อเนื่องไปอีก1วันเต็มๆก็โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ครับวันที่9ตุลาคม 2563 นะครับพี่น้อง อุตุแจ้งว่าเมื่อลงทะเลอันดามันเนี่ยหย่อมมันก็จะมีผลกระทบมาก กับประเทศเราต่อเนื่องเนื่องจากว่าอะไรครับก็เนื่องจากว่าลมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมฝนเนี่ยที่พัดปกคลุมบ้านเราเนี่ยอยู่ ก็จะ แรงไม่ตกนะก็จะมีกำลังแรงไม่ถอยเพราะว่ามันเสริมกันอยู่และพายุที่อยู่ในทะเลก็จะมีลักษณะเหมือนว่ามันมีกำลังขึ้นก็เป็นลักษณะการเล่นสงกรานต์นะง่ายๆก็คือสาดน้ำเข้าใส่พื้นที่ตะวันตกภาคใต้และภาคกลางรวมถึงกทมและปริมณฑลของบ้านเรานะอาจจะหนักกว่าวันนี้ซะด้วยเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเนื่องจากลมหนาวหรือความกดอากาศสูงที่เข้ามาซับฝนให้น้อยลงนั้นอ่อนกำลังลงหรือเริ่มจะถอยกลับไปแล้วในวันพรุ่งนี้จึงคาดว่าพรุ่งนี้จะมีฝนมากกว่าวันนี้นะครับพี่น้องก็ลองดูลอง พี่น้องยังไงถ้าบ้านไหนอยู่ที่ราบลุ่มต่ำอะไรก็ระมัดระวังตัวด้วยจากพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับก็มาดูประกาศเตือนนะครับสถานการณ์น้ำของกรมชลประทานตามหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่8ตุลาคมนะครับแจ้งเตือน11จังหวัดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยโดยเฉพาะพี่น้องท้ายเขื่อนนะครับที่ประกอบการประกอบอาชีพมีส่วนได้ส่วนเสียฮะร้านอาหารแพกระชังเลี้ยงปลาเป็นต้นบ้านเรือนพี่น้องประชาชนริมตลิ่งแม่น้ำและมีส่วนได้กับการบริหารจัดการน้ำมีดังนี้นะครับหนังสือเขาบอกแบบนี้ก็มีการแจ้งเตือนนะฮะ ประชาชนผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดฮะ ตามพื้นที่จังหวัดดังนี้ครับอุทัยธานีครับชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพมหานครครับ ตามสถานการณ์แม่น้ำลุ่มเจ้าพระยานะครับ11จังหวัดนี้นะครับสืบเนื่องมาจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะฮะ แล้วก็ ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะฮะ ตลอดทั้งสัปดาห์เลยก็ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพี่น้องจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตร และจังหวัดนครสวรรค์ส่งผลให้ระดับน้ำและปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงแม่น้ำน่านและแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยณเวลา 6 นาฬิกาที่ผ่านมา สถานีวัดน้ำ C2 จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีปริมาณน้ำไหลผ่านนะ 1,039 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ระดับ บวก16อะไร 16.5 เนี่ยครับ มีปริมาณน้ำไหลผ่าน เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย600กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำไหลผ่านสถานี C2 จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ 1,300 ถึง 1,400 ลูกบาศก์เลยนะครับพี่น้องต่อวินาทีเพื่อควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเนี่ย เจ้าพระยาในเกณฑ์น้อยที่สุดจึงได้เพิ่มการรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งนะครับ รวมจำนวน535ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย เขาบอกว่าขนาดเดียวกันต้องเพิ่มปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาด้วย ประมาณ700ถึง900ลูกบาศก์ เมตรต่อวินาทีก็ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนของเจ้าพระยาสูงขึ้นจากปัจจุบัน ตั้งแต่ตำบล กระทุ่มนะตำบลหัวเวียงนะอำเภอเสนานะที่อยุธยาแล้วก็ตำบลท่าดินแดง ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นกันนะครับจะเพิ่มสูงประมาณ 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตรฮะซึ่งปริมาณน้ำดังกล่าวเนี่ย จะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนี้กรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มศักยภาพเพื่อไม่ให้มีผลกระทบหากมีปริมาณน้ำหลากเพิ่มเติมก็จะส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า900ลูกบาศก์ ก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปก็คือที่เขาแจ้งมาเลยครับมันก็จะมีผลต่อ กลุ่มอาชีพที่ผมยกตัวอย่างมาข้างบนนะเรื่องกระชังปลา เรื่องแพร้านอาหารแบบเนี้ยที่ตามริมตลิ่งและงานก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเนี่ยทั้งแม่น้ำน้อยประตู ระบายน้ำผักไห่นะครับพี่น้องภาคกลางนะครับ ก็ให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอันนี้ก็แจ้งเตือนกันมาครับพี่น้อง สวัสดีครับ